สวัสดีค่ะอาจารย์วรวิทย์
สวัสดีครับซอฟต์พาวเวอร์ เคยได้ยินคำนี้กันใช่ไหมครับ เคย อาจารย์พยักหน้านิดนึง เคยใช่ไหมฮะ
เคยค่ะ
เคยนะครับ
และมันมีความหมายว่ายังไงคะ
เป็นพลังอ่อนที่สามารถปลุกอำนาจ และพลังการสื่อสารต่อคนทั่วโลกนะครับ
และประโยชน์ของซอฟต์พาวเวอร์มีประโยชน์อย่างไรต่อการจัดการเรียนรู้คะ
ประโยชน์ของซอฟต์พาวเวอร์ครับ มันจะช่วยส่งเสริมการเรียนรู้ที่ยั่งยืนนะครับทำไมมันถึงยั่งยืนครับ เพราะว่านักเรียนอ่ะเขาได้เรียนรู้และมีอิสระในการเรียนรู้ไม่ถูกบังคับเนาะ แล้วก็ช่วยส่งเสริมความเข้าใจระหว่างวัฒนธรรมด้วยนะครับ การที่เราได้เรียนรู้วัฒนธรรมที่หลากหลาย แตกต่างก็ทำให้เขาเข้าใจมากขึ้น แล้วก็ที่สำคัญซอฟต์พาวเวอร์ก็จะช่วยส่งเสริมความร่วมมือ ถ้าคุณครูจัดกิจกรรมที่ทำให้เด็กได้มีส่วนร่วมในการออกแบบกิจกรรมการจัดการเรียนรู้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ของซอฟต์พาวเวอร์ต่อการจัดการเรียนรู้นะครับ
ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ อาจารย์วรวิทย์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ